สวัสดีค่ะ พบกับพลอยรีวิว Ep ยี่สิบหก มาแล้วจ้า ก่อนที่จะไปชมรถกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยทำคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ วันนี้เอาใจสาย Honda กับเจ้าคันนี้เลย Honda Accord หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล ปี สองพันยี่สิบ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน เท่านั้น ราคาขายอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากใช้บัตรประชาชนใบเดียวทำเรื่องอนุมัติไม่เกิน สาม วันทำการ มาดูกันที่หน้ารถกันเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่ากระจังหน้าโฉมใหม่ดีไซน์สปอร์ตมากๆกับเจ้า Honda Accord คันนี้นะคะ สวยเท่ไม่เป็นรองใคร ไฟหน้ามาพร้อมโปรเจคเตอร์เลน พร้อมไฟ Daytime Running มีไฟตัดหมอก ระบบเปิดปิดอัตโนมัติเท่สุดๆกันเลยนะคะ มาที่ล้อกันเลยนะคะ ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว เป็นล้อแต่งบอกเลยค่ะว่าได้ไปไม่มีผิดหวัง กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวพับเปิดปิดอัตโนมัติ หูจับตรงนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าเป็นโครเมียมพร้อม keyless มาดูกันที่ภายในต่อเลยนะคะ มาพร้อมกับกุญแจ smart key พร้อมกับปุ่ม push start นั่นเอง โอ้โห เครื่องเงียบมากๆนะคะ บอกเลย ภายในคุมโทนสีดำ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้ถึง แปด ทิศทางกันเลยทีเดียว พวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ cruise control หน้าจอ touch screen ขนาด เจ็ด นิ้ว ระบบแอร์แยกอิสระซ้ายขวา Dual Zone เกียร์มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮ Econ Mode และโหมดสปอร์ต บอกเลยนะคะว่าภายในกว้างมากๆ ไปดูเบาะหลังกัน ข้างหลังก็กว้างไม่แพ้ด้านหน้ากันเลยทีเดียวค่ะ เบาะใหม่มากๆ ยังแน่นๆ นุ่มๆ อยู่เลยนะคะ ใครที่นั่งด้านหลังว่า เอ้ยพลอย มันจะมืดไหมนะ มีไฟมาพร้อมบอกเลยค่ะ คุ้มมากๆ มีแอร์ด้านหลังด้วยนะคะสำหรับผู้โดยสารที่คิดว่า เอ้ย นั่งด้านหลังแอร์จะมาถึงไหม มีแอร์ด้านหลังมาให้พร้อมเลย เบาะสภาพใหม่มากๆเลยนะคะ กว้างขวางกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูท้ายรถกันนะคะ ว่าจะสวยโดนใจสักแค่ไหน โอ้โห บอกเลยค่ะว่าด้านหลังก็โฉบเฉี่ยวไม่แพ้กับด้านหน้าเลยนะคะ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับกล้องถอยในตัว ใครที่กังวลว่า เอ๊ะ ของจะพอเก็บของไหมนะ บอกเลยค่ะว่ากว้างขวางกันเลยทีเดียวค่ะ ใครที่สัมภาระเยอะจะช้อปปิ้งเยอะหรือจะแบกกระเป๋าเดินทางหรือจะไปลุยที่ไหนบอกเลยค่ะว่าคันนี้ครบครันกันเลยทีเดียว บอกเลยนะคะ ของดีไม่ได้มีบ่อยๆสีขาวเดิมๆจากโรงงาน คันนี้นะคะโหใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ไมล์เพียง เก้าหมื่น นิดๆเท่านั้นเอง ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ราคาขายอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ออกรถแค่พันเดียวที่ พี พี เค Car Center เรามีรถพรีเมียมให้คุณเลือกมากกว่า ห้าร้อย คัน สำหรับลูกค้าที่สนใจเจ้าคันนี้นะคะ สามารถติดต่อมาที่เบอร์ที่ขึ้นมาด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สำหรับ อี พี หน้านะคะ พลอยจะมารีวิวรถอะไร อย่าลืมติดตามไว้ที่เพจ Facebook รถสวย พี พี เค TikTok พี พี เค Car ยี่สิบเก้า และ Channel YouTube พี พี เค Car สำหรับวันนี้พลอยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ